ความพยายามไม่ใช่จากสิ่งที่เราทำได้ แต่มันคือเอาชนะในบางสิ่งบางอย่างที่เราคิดว่าเราทำมันไม่ได้ คือมันจะเป็นไปโดยธรรมชาติว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณทำได้อะมันจะมีพลังความรักพลังความชอบพลังความถนัด คุณจะทำสิ่งนั้นได้อย่างสบายๆเลย โดยไม่ต้องใช้ความพยายามมาช่วย แต่สำหรับบางเรื่องบางอย่างที่คุณไม่ถนัดที่คุณไม่เคยทำแต่คุณจะต้องมีความจำเป็นอะไรบางอย่าง ที่คุณจะต้องเผชิญหน้ากับสิ่งนั้น มันจำเป็นจะต้องใช้ความพยายาม ความมุ่งมั่นนะความมุ่งมั่น ความตั้งใจเข้ามาเป็นตัวช่วย เหมือนกับปัญหาที่มันเกิดบนที่ดินเนี่ยบางทีเนี่ยคุณต้องแก้สถานการณ์นั้นด้วยตัวคุณเอง คือคุณจะต้องใช้พลังใจ พลังความคิด พลังสติปัญญา เพราะเมื่อไหร่ที่คุณต่อสู้ด้วยความถูกต้องนะ คุณจะมีพลัง คุณจะมีความพยายาม คุณจะมองทุกสถานการณ์ที่เกิดบนที่ดินของคุณเนี่ยเป็นเรื่องที่คุณจะต้องทำได้ คุณจะแก้ได้ คุณจะผ่านมันไปได้ เหมือนกับเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยที่เกษตรมนตรีเคยเจอมาก็คือครั้งหนึ่งเนี่ยนะกรมโยธาเนี่ยนะได้เข้ามาลุกล้ำเข้ามาเอาที่ดินบางส่วนเนี่ยของเราไป ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันเป็นยุคเส้นใหญ่เส้นโต เล่นพรรคเล่นพวกกัน แต่ทีนี้เนี่ยเราจะทำยังไงล่ะ ในเมื่อตรงนั้นมันเป็นที่ดินของเรา เพราะเรารู้ว่าความถูกต้องเนี่ยมันจะปกป้องคุ้มครองคนดี มันจะปกป้องคุ้มครองเรา สุดท้ายแล้วเราก็ต่อสู้ไปโดยการไปฟ้องร้องต่อศาลปกครอง
ถ้าคุณคิดว่าวันนี้คุณกำลังแย่ คุณกำลังแพ้กับปัญหาต่างๆที่ดินของคุณ คุณลองย้อนกลับไปถามตัวคุณเองก่อนสิว่า คุณใส่ความพยายามไปมากพอหรือยังทำมันเต็มที่หรือยัง คุณได้เอาตัวเองเนี่ยเข้าไปหาความจริง เข้าไปหาหลักฐานที่มันจะช่วยทำให้คุณเนี่ยมีหลักฐานข้อมูลที่จะเอาไปต่อสู้กับเหตุการณ์กับคดีความที่คุณกำลังเป็นอยู่ เพราะเกษตรมนตรีกว่าจะมาถึงวันนี้ที่จะออกมาให้ความรู้ให้ปัญญาแก้ปัญหาให้กับคุณได้เนี่ยเราผ่านเหตุการณ์นั้นมาจริง ๆ เราลงมือจริง เราจริงจังกับการแก้ปัญหาบนที่ดินอย่างมาก ๆ เราพึ่งพาตัวเองมาโดยตลอดเราถึงได้รู้ไงว่าอันนี้มันใช่อันนั้นมันไม่ใช่ อันนั้นควรทำอันนั้นไม่ควรทำควรที่จะเข้าไปหาตรงส่วนไหนเข้าไปหาอะไรที่มันจะทำให้ปัญหา หรือคดีความเนี่ยมันคลี่คลายออกมาทำให้เราได้เห็นภาพที่มันชัดเจนขึ้น เพราะฉะนั้นอะไรที่คุณทำไม่ได้ แล้วคุณใส่ความพยายาม ใส่ความตั้งใจ ใส่พลังลงไปกับสิ่งสิ่งนั้น โดยที่คุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะ นั่นแหละสิ่งนั้นมันสำเร็จแน่นอน ฝากข้อคิดดีๆไว้ด้วยค่ะครูเจนเกษตรมนตรีที่ปรึกษาเรื่องที่ดิน